ขอนแก่นอีหลีเด้อ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะพาไปเที่ยว แขนกล
ขอนแก่น ขอนแก่น เอาละค่ะวันนี้เราจะไปเที่ยวตามสไตล์อีสานบ้านเฮานะคะ ในแบบคอนเซปต์ของทีมของพวกเราหกคนวันนี้นี้ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ เราจะเดินทางโดย
รถไฟ
โอเคค่ะ ไปกันเลย บ๊ายบาย
ถึงน้ำพองแล้ว
ค่ะทุกคนวันนี้ตอนนี้พวกเรานะคะถึงวัดพระบาทภูพานคำนะคะอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นค่ะตอนนี้
เราจะไปพิชิตบันได หนึ่งพันสี่สิบเก้า ขั้นกันนะคะ
ทุกคนว่าทำได้ไหมคะ
ทำได้
ไปเลย
ไปเลย
ยังไม่ร้อยเลยค่ะ
เพิ่งได้กี่ขั้นเอง ไปกันต่อ
มาด้วยกัน
ไปกันต่อเลยค่ะ มาทุกคนมา มา ขอ อย่ายอมแพ้
ไม่เลย
ไม่เหนื่อย
เลยค่ะ
ไว้ไว้
ใกล้ถึงแล้วนะคะ
ถึงแล้ว จบคลิปเลยไหม
อ๋อคลิปคลิปอันแรกก็
Mission complete แล้ว
วัดพระบาทภูพานคำตั้งอยู่บริเวณไหล่เขาภูพานคำอยู่ในอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นใกล้ทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์สร้างเสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลองและหลวงพ่อพระใหญ่พระพุทธอุตรมหามงคลอุบลรัตน์องค์สีขาวชาวบ้านจึงนิยมเรียกกันว่าหลวงพ่อขาวหรือหลวงพ่อภูพานคำประดิษฐานอยู่บนฐานดอกบัวสีชมพูความสูงขององค์พระสิบสี่เมตรมีทางขึ้นเป็นบันไดนาคจากลานวัดไปยังยอดเขาจำนวน หนึ่งพันสี่สิบเก้า ขั้นหรือจะขับรถยนต์ขึ้นไปถึงยอดเขาก็ได้ตามความเชื่อของคนในพื้นที่เชื่อกันว่าการเรียงหินให้สูงคล้ายเจดีย์แล้วขอพรจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบติดรถผมชอบติดเรือผมชอบติดเหนือ
ตอนนี้ติดฝน
ติดฝน ติดฝน ถึงที่พักแล้วค่ะ แต่มาในสภาพที่เปียกมาก
แย่มาก
เพราะว่าฝนตกแรงมาก แต่เราสู้ไหม สู้อยู่แล้ว
สู้ชีวิต
เออ
เดี๋ยวไปดูตอน
ไปกินข้าว ใช่หิวมาก
ไปกินข้าว
หิวมาก ไปกินข้าวกันป้า
มาจ้า
มาจ้า
มาเสียบๆน้ำกันจ้า
อีสานบ้านเฮา
เรามากินกันเลย
กินกันเลยแซ่บปะจ้า อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
นี่ค่ะ สู้ชีวิต
บ่แซ่บจังใดเขาเขายังนี่
โอเคคะ
คอหมูย่างแซ่บๆจ้า
อร่อยมาก
ตอนนี้ฝนตก
ที่พักของเรานะคะ
สภาพคนตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะ เราเหลือกันอยู่สามคนนะ
เขื่อนอุบลรัตน์เริ่มก่อสร้างเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด แล้วเสร็จในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า โดยทำพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด และพิธีเปิดเขื่อนเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า เป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งที่สองของประเทศไทย และเป็นเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ำแห่งแรกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น และตำบลโนนสัง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู สร้างขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำไว้ผลิตกระแสไฟฟ้าและเพื่อใช้ในการเกษตร รวมทั้งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลา
เราซื้ออะไร
ซื้ออาหารปลาค่ะ ไม่ได้ซื้อค่ะเราบริจาคค่ะ
ราคาเท่าไหร่ อาหารปลาถุงละสิบบาท
ซื้ออาหารปลาได้ได้ทำบุญด้วยนะคะ
เราจะไปให้อาหารปลาตรงนั้น
ไปค่ะทุกคนตอนนี้เราจะไปไหนกันเอ้า
ไปซื้อของฝาก
อะไรนะแพร
ไปซื้อของฝากค่ะ
ไปซื้อของฝากกันค่ะ
ของฝากเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของชุมชนที่ชาวบ้านจัดทำขึ้นเพื่อจำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยว
วันนี้เราจะมากินข้าวเที่ยงกันที่เป็นข้าวเที่ยงรวมข้าวเช้า อร่อยมาก
เป็นอะไรเมารถแล้วค่ะล่าสุด
ไป เดี๋ยว เริ่ม
และแล้วเราก็ได้กลับบ้านแล้วค่ะ หลังจากที่รอฝนนานมากและรอรถนานมาก ในที่สุดเราก็มาถึงหอพักเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้วนะคะ เราจะไปนอนแล้วค่ะ
บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ
ฝันดีคุณนายค่ะ